สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าแนวทางฮานอยจ้าฮานอยสูตรมัดรวมมือนี้วันที่สิบเก้า วันพุธจ้าเดือนหกเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าสำหรับผลฮานอยมัดรวมของวันที่สิบแปด สำหรับวันที่สิบแปดน้อยมัดรวมจ้าแอดจอยให้ไปที่เด่น หนึ่งเก้าวิ่งลูดสำหรับผลสองตัวล่างเฉพาะกิจรอบแรกจะเจ็ด อ่าสำหรับเฉพาะกิจรอบบนเนาะจะน้อยรอบแรกจะ บนคือเจ็ดหกหนึ่ง หกหนึ่งจับคู่พลาดไปจ้าเข้าเด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งสำหรับเฉพาะกิจ บนจ้าสองตัวล่างเฉพาะกิจหนึ่งแปดเข่ากันไปตรงๆ ตัวเน้นเต็มเต็ม เด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งว่าโอ้โหไซวิ่งไซลูดถ่ายน้ำหนึ่งไปวิ่งไปลูดรอบเฉพาะกิจนี่เด่งบนล่างเนาะ สำหรับ รอบพิเศษจ้า สี่เจ็ดสี่อ่าผ่านไปสองตุลางพิเศษศูนย์สองผ่านไปพวกเรามีหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ห้าศูนย์มาศูนย์สองให้กับหนึ่งสองเก้าสองห้าสองมาศูนย์สอง สำหรับรอบปกติจากเก้าเก้าศูนย์เก้าศูนย์เข้ากันไปตรงตรงจากเก้าศูนย์ตัวเน้นเต็มเต็มมาตรงตรง เด่นเก้าวิ่งรูดเก้ามา สำหรับสองตัวล่างรอบปกติแปดหาเข้าไปที่ห้าแปด อยู่ในชุดกันเน้นผิดตัวจากชุดกันไอจอยเด่นหาสองกับหาศูนย์มาหาแปด รอบ Vip จ้า เจ็ดแปดหก ผ่านไปสองตุลา วี พี เจ็ดห้า เจ็ดห้าบริจับให้เนาะ Vip เนาะจ้ะโอ้โหเสียดายเนาะจ้ะเจ็ดจับให้ หาสอง หาหนึ่งหาแปดหาศูนย์มาหาเจ็ดเจ็ดหา สำหรับสุดสามตัวของเฮาผ่านไปเนาะจะรอบปกติ มาเบิ้ลหน้าเก้าเก้าศูนย์แอดจอยจับให้เมื่อนี้ติดเบิ้ลเนาะจะติดเบิ้ลหนึ่งหนึ่งกับสองสองจับให้เลขห้ามจ้ะคู่นี้ให้เก้าหนึ่งหนึ่งเข้ามาเก้าเก้าศูนย์เบิ้งค่ะพี่น้อง สำหรับ สามตัวถ้าจับในนี่คือปังเนาะจ้ะแอดจอยกับบริจับให้ในนี่เลยเนาะจับให้แค่ คู่สองคู่เองเนาะจ้ะเพราะว่าแนวทางคนข้างไปทางเลขเบิ้ลก็เลยจับเบิ้ลหน้าให้ อ่าเข้ามาเก้าเก้าศูนย์นี่คือตรงตรงเต็มเต็มกันเลยทีเดียวสวยงามกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับสุดสามตัวมือนี้จับให้บ่โดนจ้ะ สุดสามตัวของเฮาพลาดไปสำหรับ แนวทางของเฮาเมื่อวานนี่เขา หน่วยเฉพาะกิจกับรอบปกติรอบปกติปังเนาะจะเด้งบนล่างจ้ะสำหรับมื้อนี้ตามกันต่อลุ้นกันต่อจ้ากับแนวทางฮานอยมัดรวมของวันที่สิบเก้าจ้ะอ่ามื้อนี้ก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ด้วยจ้าก่อนสิไปรับชมฮานอยมื้อนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามจ้าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้รอเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทาง ต่อๆไปจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าฝากพี่น้อง เอฟ ซี รับชมโฆษณาให้แอดจอยด้วยนอกจากบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่หรือว่า เอฟ ซี เก่าเนาะถ้าเห็นโฆษณาที่แบบว่าข้ามได้ก็รับชมให้จบก่อนเนาะจ้าจังคอยชมแนวทางกันต่อเนาะจ้า สำหรับวันนี้เด่นไปที่หนึ่งกับเจ็ดวิ่งลูดจับคู่หนึ่งมีหนึ่งสาม อ่าเมื่อวานแนวทางที่เบิ่นเบิ่นบ่มาเด้อแนวทางฮานอยช่วงนี้ยังออกได้แบบ กระจาย แนว หนึ่งจับคู่ไปหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งหกตามด้วยหนึ่งเก้า สำหรับเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดจับคู่ไปที่เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า สำหรับตัวกันจ้า หกสาม หกศูนย์ หกเก้า เจ็ดศูนย์อยู่ชุดกันจ้า สำหรับสามตัวบน เจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด เก้า หนึ่งเจ็ดศูนย์ สำหรับฮานอยมัดรวมวันนี้ขอเน้นไปที่ หนึ่งเจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่งสามกันขอเน้นไปที่เก้าหก หกเก้า หกศูนย์ตามด้วยชุดเด่น เจ็ดสี่ เจ็ดสาม หนึ่งหก ตามด้วยหนึ่งเก้า สำหรับฮานอยมัดรวมนี่ก็คือสี่น้อยจากเฉพาะกิจถึง Vip เลย หรือว่ามักอยู่ในรอบใดก็จดไว้แค่ไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งละกันจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทางจากแนวทางมีเข่ามีรู้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจะถามมักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า